ทางไปยังรถโดยสารขสมก สายหนึ่งห้า กระทรวงท่าพระบางลำพู และสายหกแปด บางลำพู สแมดำ ได้ที่สถานีปลายทางก็คือสถานี
สวัสดีแฟนเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับผมป้อมประนอมนะครับตอนนี้อยู่สถานี บี อาร์ ที นะครับ บี อาร์ ที สถานี สะพานพระรามเก้านะครับตอนนี้ ผมจะพา เอฟ ซี เพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับไปชื่นชมด่านด้วยกันนะครับวันหยุดราชการนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ จากที่ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเห็นเป็นประจำนะครับก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับจะมีพวกด่านแบบนี้ ออยู่ทั่ว กรุงเทพมหานครนะครับเป็นเรื่อง ปกติ เลยนะครับท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมว่าเป็นเรื่องปกติไหมครับ สวัสดีเจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับขอบคุณที่กดแชร์ให้ป้อมประนอมทุกครั้งที่ลงมาไลฟ์และกด ซับสไครบ์ให้ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่ ผมไม่ได้นามนะครับเสียงเป็นยังไงครับออกไหมครับเดี๋ยวรอดูนะครับขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับเป็นของกองกำกับการห้านะครับ ตำรวจจราจรกลางนะครับหรือภาษาชาวบ้านเรา ตามเช่นเคยนะครับวันหยุดราชการพวกท่านก็ไม่หยุดนะครับ นี่นะครับ ดูการจราจรนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้การจราจรก็คล่องตัวนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีมากใช้ความเร็วได้นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีรถนะครับรถก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เอฟ ซี เพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับที่ได้ผ่านมาทางด้านนี้นะครับด้านที่ ท่านผู้ชมเห็นที่ผมชี้ไปทางนู้นนะครับเป็นทาง ทางสะพานพระรามเก้านะครับมาจากคลองเตยนะครับมุ่งหน้าไปทางทิศนู้นนะครับก็คือไปทางท่าพระนะครับหรือสะพานกรุงเทพนะครับข้ามฝั่งธนนะครับ ก็เห็นเจ้าหน้าที่นะครับทำงานนะครับท่านก็โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ ก็ วันหยุดนะครับประชาชนอาจจะมองเห็นว่า อ่าเขาอาจจะหยุดนะครับกรมการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งนะครับไม่รู้ว่าท่านหยุดหรืออ่ามาตรวจสภาพรถแบบนี้ไหม อ่า ผมก็ขอฝากถามนะครับ ท่านหยุดไหมครับขนส่งครับ แต่สิ่งอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะครับท่านผู้ชม ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขยันมากครับ นี่นี่ขยันมากนะครับ อ่าเขาก็ แดดร้อนขนาดนั้นนะครับเขาก็มายืนนะครับโบกเพื่อจะตรวจควันดำนะครับ ขอต้องขอฝากประชาสัมพันธ์อีกอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ คนที่ใช้รถดีเซลนะครับควันท่านดำนะครับก็ไปตรวจสภาพ อาอาจจะผ่านนะครับแต่ไม่รู้ว่ามาตรวจที่นี่ผ่านหรือไม่ก็ <laughs> ให้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับเดี๋ยวหาว่าป้อมประนอมนะครับมาปั่นป่วนด่านนะครับอย่าคิดอย่างนั้นนะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ ก็ ในส่วนตัวผมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ลงมาทักทายกันลงมาชื่นชมในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับอืม แต่ชาวบ้านธรรมดาเขาอาจจะไม่ค่อยทำ <laughs> เหมือนป้อมประนอมนะครับและทีมนักรบด่านเถื่อนนะครับผมก็ ต้องประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าที่ก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ ขนาดวันเสาร์นะครับก็ไม่หยุดนะครับ พอเห็นด่านอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจนะครับท่านผู้ชม นี่ ครับ อย่าง เอฟ ซี เราเคยถามผมนะครับว่าเออบางครั้งนะครับทำไมไปตรวจอยู่ที่ ขนส่งมาทำไมมันไม่ดำเวลามาตรวจอยู่ที่ ด่านควันดำนะครับท่านผู้ชมว่าทำไมมันดำ อ่าท่านผู้ชมจะแปลกใจไหมว่ามันมันทำไมมันดำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างมีเจ้าหน้าที่นะครับ อ่าคนหนึ่งนะครับที่บอกที่บอกผมกับผมนะครับว่าเอาอย่างนี้ป้อม แต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อยู่ณจุดนี้นะครับ ว่าอ่าป้อมทำไมอ่ารถทำไมไปตรวจกรมการขนส่งทำไมมันดำใช่ไหมล่ะอ่าผมถามอ่าป้อมถามหน่อยว่าอ่าสมมติว่าเขาตรวจเดือนเดือน อย่างเดือนมกรานะครับเดือนนี้เป็นเดือนตุลานะครับมันใช้กินเวลาไป มันมันกินเวลาไปกี่เดือนล่ะครับ อ่ามันจะไม่ดำเลยเหรออย่างนี้อ่าโอเคนะครับท่านตอบแบบนี้มาเราก็ก็ไปไม่เป็น เพราะว่ารถมันต้องใช้งานใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็ อ่าไปตรวจมาวันนี้จะไม่ได้ใช้งานเลยเหรอครับจะไปจอดหรือเอามาห้อยห้อยคอมันก็ไม่ได้อีกมันก็ต้องใช้งานเป็นธรรมดานะครับรถใช้เครื่องยนต์ดีเซลมันมัน มัน ผมว่ามันยังไงมันก็ดำนะครับท่านผู้ชม ถึงจะไปตรวจมานะครับไม่ว่าจะเป็นตลองตลอหรืออะไรนะครับ ตรวจมาวันนี้มันไม่ดำขี่ออกมาคุณก็โดนอยู่ดีถ้าพูดแบบนั้นนะครับ การให้โอกาสนะครับการให้โอกาส สำหรับรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมว่า อ่าเจ้าหน้าที่มาทำงานจุดนี้มันเป็นการซ้ำซ้อนหรือไม่นะครับ เป็นการซ้ำซ้อนหรือไม่หรือเอาอย่างนี้เลยผมว่า ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับว่าเออคุณ ทำแทนขนส่งจะดีไหม ไปตลอคือยุติเลย ยุติ รถที่ไปตลอไม่ต้องไปตรวจเลย เครื่องยนต์ดีเซลนะผมว่าไม่ต้องไปตรวจ ตรวจเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินดีกว่า แล้วขนขนส่งนะครับไม่ต้องไปตรวจมาตรวจที่ตำรวจตำรวจจะมีผมว่าเสนอเลยเสนอขึ้นมา เสนอขึ้นมาว่าเป็นที่ตรวจควันดำเลยเอาประจำประจำปีหรือเอาทุกหกเดือน รถทุกคันออกมามีเหมือนภาษีอ่ะติดหน้ารถว่าผ่านจาก อ่า ผ่านจากจราจรกลางนะแบบนี้ มันจะช่วยลดปัญหาไหมครับแบบนี้เอาทุก เอาทุกหกเดือนเลยนะอ่าท่านผู้ชมดีไหมครับท่านผู้ชมหรือท่านผู้ชมมีข้อดีข้อเสนออะไรดีๆก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะ อ่าเข้าไปอ่านนะครับเผื่อจะมาเป็นอ่ากระบอกเสียงให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เผื่อเขาจะไปปรับแผนหรือ อ่าท่านสสนะครับ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวมีการ อาจจะหมดวาระนะครับก็อาจจะมีสสหน้าใหม่เข้ามานะครับว่าท่านจะเอาไปแก้ได้ในจุดไหนนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับเพราะว่าใบสั่งแต่แต่ละใบสั่งเนี่ย มันเยอะนะครับค่าปรับเนี่ยเป็นเป็นพันนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับค่าปรับเนี่ยมันมันก็เยอะนะครับ อ่า สิ่งที่ประชาชนได้รับเนี่ยมันได้รับอย่างไรครับจากด่านควันดำนะครับไม่รู้ว่าเขาเขาได้รับอะไรนะครับ อ่าว่ามันลดลด แก้ปัญหาได้จริงไหมตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่นะครับ อ่า มีมีใครบอกมาไหมว่ามันมันมัน อ่ามันแก้ได้จริงไหมอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อาจจะเก็บกลวยแล้วนะครับอย่าง อ่าท่านได้เก็บกลวยเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่า อ่าอันนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกา แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามป้อมประนอมนะครับไลฟ์ทุกครั้งนะครับ ไลฟ์ทุกครั้ง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเจ้าหน้าที่เอาเลิกแล้วเหรอครับท่านครับ เอาเจอกันอีกแล้วโอ้ย อ่ามาเจอนี่ตำรวจน้ำดีท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่หยุดเลยเหรอครับท่านครับ
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ก็ต้องทำงาน
ครับ
อื
ครึ่งวันครับ
ม นี่ตำรวจท่านหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้กองนะครับ
ขอสักรูปได้ไหม
ได้ได้ครับท่านครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านขอถ่ายรูปอ่า อ่าครับ นี่คือตำรวจน้ำดีนะครับ ต้องขอชื่นชมท่านนะครับทุกครั้งที่ที่ป้อมประนอมนะครับลงมาไลฟ์ทุกครั้งนะครับก็เห็นท่านนะครับพูดจาดี ทุกครั้งแต่ก็ไม่มีประเด็นอะไรมากมายนะครับเราก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เป็น อ่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ขอบคุณครับท่านนะ <laughs> เวลาผมลงมาท่านก็มีน้ำใจนะครับให้น้ำดื่มทุกครั้งที่ลงมานะครับผมก็ ไม่รู้ก็ต้องมาขอชื่นชมท่านเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ท่านก็แล้ววันอาทิตย์ท่านได้ทำงานไหมครับต้องหยุดใช่ไหมอืมอันนี้เลิกแล้วเหรอครับท่านครับ
ครับผมเพราะว่าได้เวลาแล้วครับ
อ๋อ ครับ วันนี้เป็นยังไงออกใบสั่งเยอะไหมวันนี้
ก็พอประมาณครับนิดหน่อยครับพี่ไม่เยอะ
ประมาณ อ๋อไม่เยอะนะ
เพราะว่า ใน สภาพแบบนี้ก็คือ
ครับ
ประชาชนก็ใช้รถน้อยวันเสาร์ไม่ค่อยมีรถนะครับ
ครับวันเสาร์ก็รถน้อยนะ
ครับ
เป็นวันหยุด
ครับผม
ราชการ
ครับ
แล้วขนส่งหยุดไหมครับวันนี้อย่างเป็นเป็นแบบนี้
ขนส่งหยุดไหมผมไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจนะ
อันนี้ไม่ทราบนะครับ
อืมแต่เราก็ทำยังทำงานอยู่
อ่าของผมวันเสาร์ก็ยังทำงานอยู่ครับพี่
เหมือนเดิม อ๋อ แล้ว แล้วมีหลายชุดไหมหรือมีแค่ชุดเราชุดเดียวอย่างนี้ครับ
อ่าจะมี
ท่านครับ
มาทำงาน
มีเยอะไหม
ในส่วนนี้เอาเป็นว่ามีไม่ใช่เฉพาะชุดไม่ใช่เฉพาะชุดไม่ใช่ชุดผมชุดเดียวมีหลายชุดครับที่ทำงาน
มีมีแต่แต่ไม่รู้ อ๋อครับ ผมก็มาเห็นก็ลงมาขออนุญาตนะครับท่านนะครับก็ไม่มีเจตนาอะไรที่จะมารบกวนท่านเหมือนที่ผมลงไปทุกๆด่านนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับพี่ ครับ
ท่านเดชาหรืออะไรเขาก็ต้อนรับเหมือนท่านก็ขอชื่นชมท่านนะครับท่านผู้กองนะครับ ท่านผู้กองอะไรนะ
อ่าผู้กองสมพงศ์ครับ
อ่าผู้กองสมพงษ์ใช่ไหม
ก็ ฝากขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับในส่วนนี้ทางเจ้าที่ก็
ครับ ครับ
ทำตามหน้าที่ไป
ครับท่านครับ
หนักนิดเบาหน่อยอะไรที่
ครับ
พวกผม อ่าจะกระทบบ้างนิดๆหน่อยๆก็ต้องขออนุญาตเนื่องจากเราก็ต้องทำงานตามที่
ครับ ฝากเลยครับท่าน
ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการเอาไว้นะครับ
ครับ
ก็ฝากพี่ประนอมนะครับในส่วนนี้พี่ประนอมก็ได้มาไลฟ์ก็ส่วนนี้อันไหนที่เป็นส่วนดีพี่ประนอมก็จะเอาไปเพื่อถ่ายทอดให้ประชาชนที่เขาเห็นส่วนรายไหนที่เขาทำผิดกฎจราจรเราก็
ครับ ครับ
อ่าว่าจับกุมไปส่วนไม่ผิดเราก็ปล่อยนะครับส่วนนี้ก็อย่างที่บอกไปอะพี่
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ผมก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับรถที่ใช้ควันดำนะครับก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับอ่าท่านจะไม่ได้เสียตังค์นะครับเพราะว่าค่าปรับก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับที่ออกใช่ไหม
ตามที่เคยออกไปแล้วนะครับพี่ค่าควันดำถูกต้องครับพี่ก็
ประมาณพันหนึ่ง อย่างขั้นต่ำนะ
อ่าก็คือราคานี้เลยครับ
ราคานี้เลย
ครับ
อ่าตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับอ่าการเปรียบเทียบปรับก็อยู่ที่ประมาณ พันหนึ่งหรือแล้วแต่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับก็เรา ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าผมก็ขอกราบลานะครับท่านผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับที่ติดตามผมป้อมมนอมไลฟ์สดนะครับเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ